อันนี้ episode 2 นะ ตามแนวทางนี่เห็นไหมเราก็จะมีปลูก อันนี้เป็นไผ่ซางหม่น โดนฝนเข้าไปเริ่มแตกยอดละ น่าจะไม่ตาย อันนี้เราปลูกต้นไม้เราใช้แกบดำผสมเปลือกมันนะ อันนี้เขาว่ามันดี ก็ซื้อมา1คันรถ10ล้อ คงจะใช้ได้เรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นไผ่นะ ไผ่ก็ปลูกเป็นระยะระยะ นี่ก็ไผ่ อันนี้เป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดง อันนี้เอาไว้ทำข้าวหลามได้ บอกมันจะมีเยื่อกินแล้วอร่อยจะมีเยื่อข้าวหลาม ส่วนอันนี้ก็แนวนี้ก็จะเป็นไผ่ไปนะไปก่อน ส่วนฝั่งนี้เป็นคลองไส้ไก่ เราก็ปลูกไม้ป่าสลับกับไม้ผลนะ ก็จะมีกล้วยบ้างนะ มีกล้วยกล้วยกำลังรอดมันจะแตกหน่ออยู่ตอนนี้ ออกมานิดนึงนี่อันนี้ เห็นหรือเปล่านะ ยังเล็กอยู่ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าก่อน อันนี้ก็จะเป็นต้นพยอมพยอมเป็นดอกไม้ไอ้ต้นไม้ป่า ดอกมันหอมพยอม สลับกับอันนี้ก็มีไผ่ อันนี้ก็พยอม ส่วนริมตลิ่งก็ลงส้มโอไว้ อันนี้เป็นส้มโอบ้านเรานะเนี่ย เอามาตอนมาจากที่กรุงเทพอะส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ ตอนนี้ก็ตัวนี้น่าจะรอดละ เริ่มแตกใบใหม่ละ อยู่ริมน้ำเลยอันนี้ก็ไม่ต้องคอยรดมันสบายมันนี่ไผ่ส่วนอันนี้ก็เป็นส้มโอเหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่แตกเหมือนจะรอดป่ะตอนนี้เหี่ยวเหี่ยวอยู่ส้มโอบ้านเรา อ้าวส่วนตัวนี้ก็เป็นต้นสักเป็นไม้ป่า ต้นสักทอง สักทองสลับกับไผ่ซางหม่นนี่ต้นสักสองฝั่งก็จะเป็นต้นไม้ขนานกันเลย เดี๋ยวโตขึ้นอีกหน่อยก็จะต้นไม้โตก็จะกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้นี่ต้นสักเริ่มแตกใบใหญ่แล้วต้นนี้น่าจะรอด อันนี้โอ้โหอันนี้น่าตื่นเต้น อันนี้เป็นส้มโอพันธุ์ ขาวน้ำผึ้ง ซื้อมานี่ เริ่มแตกใบ เริ่มแตกยอดแล้ว ลุ้นๆน่าจะรอด อันนี้ซื้อมาต้นค่อนข้างใหญ่ ซื้อมา4ต้น แตกยอดหมดแล้วน่าจะรอด นี่เห็นไหมกำลังออกยอดอ่อนขึ้นมาเลย ต่อไป หมดจากต้นสักก็จะเริ่มเป็นต้นพยุงไหหลำอันนี้พยุงไหหลำ สลับกับต้นไผ่ตัวนี้ แล้วก็พยุงไหหลำไปเรื่อยๆ หมดจากพยุงก็จะมาเป็นต้นมะฮอกกานีอันนี้ต้นนี้จะตรงสวยเขาว่าอย่างนั้น นี่มะฮอกกานี ลายสวย เอาไปสร้างบ้านทำเฟอร์นิเจอร์ได้ มะฮอกกานี นี่ต้นไผ่ สลับกับมะฮอกกานีแล้วก็มามีอีกอันหนึ่งนี่ส้มโออีกพันหนึ่งอันนี้เขาเรียกพันธุ์ ทับทิมสยาม ที่แม่ปูเคยไปซื้อลูกแพงๆเนี่ยนะ ลูกทั้งเนื้อทั้งในจะเป็นสีแดงๆนะเห็นเขาว่า จากมะฮอกกานีเสร็จก็ตอนนี้มาเริ่มเข้า อันนี้เป็นต้นพยุงไทยอันนี้ ยาวไปนู่นเลยพยุงไทย แตกใบใหม่ละน่าจะรอด ผ่านช่วงหน้าแล้งมาแล้วตอนนี้เริ่มเข้าหน้าฝน น้ำก็ดีเลยไหมเนี่ยน้ำกำลัง เต็มตลิ่งพอดีเลยแต่ก็ไม่ท่วมนะอันนี้ลดละเดิมนี่ท่วมตลิ่งขึ้นมาเลย ตอนนี้เราใช้เห็นอยู่นู่นน่ะ ระบบโซลาร์เซลล์เราดูดน้ำออกตลอดเวลา จากนี้ก็มาเป็นต้นยางนา ยางนาไปเรื่อยๆยางนาเสร็จก็จะเป็นต้น อันนี้กระพี้เขาควาย ชื่อแปลกดีนะ แต่เขาบอกไม้สวย แล้วก็มีต้นไผ่สลับ แล้วก็มามีต้นแดงปะปลายนะมีต้นแดงแล้วก็อันนี้จะเป็นต้นมะค่าโมง แล้วก็เป็นต้นอันนี้จามจุรีนะ ตอนนี้มัน ใกล้เย็นละมันเริ่มนอนละใบเหี่ยวใบมันหลับละ อันนี้ย้อนแสงหน่อย นี่อันนี้ ฝั่งนี้สระ ที่ สองนี่เราจะเป็น ลงต้น มะพร้าวกะทิ หญ้าเยอะเลยยังไม่ได้ตัดหญ้าเลย มองไม่ค่อยเห็น นี่ต้นมะพร้าวกะทิ ลงไว้ทั้งหมด10ต้นสระนี้ รอบสระเลย นี่ก็เป็นจามจุรี แล้วเราก็มีปลูก ต้นสตอด้วย นี่สตอ กำลังแตกใบแล้ว เดี๋ยวมาพามาดูระบบโซลาร์เซลล์เราหน่อย ตอนนี้แดดอ่อนแล้ว น่าจะหยุดทำงานแล้วโซลาร์เซลล์ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์ เราก็มีตั้งระบบลูกลอยเอาไว้ ลูกลอยจะเป็น สีส้มๆมอง ไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่าเนี่ย นี่ สีส้มๆนี่เป็นลูกลอย ถ้ามัน ระดับมัน ต่ำกว่าตลิ่งลูกลอยตึงปุ๊บมันก็จะตัดการทำงานของปั๊ม ส่วนไอ้ถังน้ำเนี่ยไว้แขวนปั๊มโซลาร์ปั๊มไดโว จมอยู่ในน้ำนี่แหละ ตอนนี้ก็ ถ้ามันมีแดดก็มัน ก็มาทิ้งเอาไว้ด้านนอก นะไม่ให้น้ำมันเยอะเกินไป ตอนนี้น้ำก็กำลังสวยเลยนะ ไม่รู้ตอนนี้มันตัดเพราะอะไรตัดเพราะแดดน้อยหรือว่ามันตัดเพราะน้ำมันได้ระยะแล้วก็ไม่รู้ นี่โซลาร์เซลล์ ซื้อมา 8,500 บาท ระบบน้ำเราก็เชื่อมฝังท่อไว้นะมันสามารถ ทะลุถึงกันได้หมด สระนี้ลง มะพร้าวเอาไว้ แต่เห็นรู้สึกจะมีปลามาเข้ามาด้วยนะเนี่ย ปลาน่าจะเข้ามาจากในนาตอนที่มันท่วมเข้ามา ส่วนบ่อสุดท้ายอันนี้ทำเป็น ดูก่อนจะทำเป็นอะไรดี จะทำเป็นฟาร์มดีไหมเนี่ย อันนี้ก็ตรงในแปลงก็มีลงต้น มะขามหวานเอาไว้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า น้ำเยอะ กลัวรากมันจะเน่า โอเค อันนี้ก็อัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีครับ